สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Let's Talk Podcast by บี ยู นะครับ เราเจอกันเป็นประจำเที่ยวนี้อาจจะแปลกตาหน่อยเป็นซีซั่นสองนะครับ ฉากของรายการอาจจะมีการเปลี่ยนไปแต่ว่า Let's Talk Podcast by บี ยู นะครับ โดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพนั้น ยังจะเป็นรายการที่พูดคุยในเรื่องของสาระทั้งวิชาการและเรื่องที่น่าสนใจ ซึ่งเราจะหยิบยกกันมาโดยจะมีแขกรับเชิญเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับ และเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งซึ่งเข้าใจว่าหลายคนคงจำกันได้ อาจารย์ท่านเคยมาเยือนรายการของเรานั้น ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์รองศาสตราจารย์ดรสุชาติไตรภพสกุลครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์สุศักดิ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
อาจารย์เป็นอาจารย์คณะการสร้างเจ้าของธุรกิจและการบริหารกิจการมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ แต่สิ่งที่เราจำอาจารย์ได้น่าจะจำได้ว่าอาจารย์ท่านมาคุยกับเราในเรื่องของ
ครับผม
อี เอส ไอ Index นะครับหรือว่าดัชนีจิตวิญญาณของผู้ประกอบการนะครับ
ครับ ใช่
ลองทบทวนความจำกันนิดนึงครับอาจารย์ครับ
ครับ
อี เอส ไอ Index นี่คืออะไรครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับอาจารย์สืบศักดิ์ก็ดัชนี อี เอส ไอ Index นะครับเป็นดัชนีนะครับที่ใช้วัดนะครับระดับสังคมความเป็นผู้ประกอบการของประเทศไทยนะครับจริงวัตถุประสงค์ก็คือต้องการที่จะสร้างตัวชี้วัดสักหนึ่งตัวนะครับที่ใช้วัดในการวัดเรื่องของความต้องการเป็นผู้ประกอบการนะครับเรื่องของระดับความสนใจในการเป็นผู้ประกอบการของประเทศไทยใช่ครับผม
อืม ครับ ครับ ความเชื่อมั่นบนปัญหาอุปสรรคต่างๆ เราคงเป็นที่ทราบกันดีว่าการจะเป็นผู้ประกอบการนั้นอาจจะต้องพิจารณากันหลายเรื่องที่สำคัญก็คือ
ใช่ครับ
ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ถึงจะบอกว่าฟื้นตัวหรือว่ายังไม่ค่อยดีนักอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าการที่เราจะสามารถ
ครับ ครับ
predict หรือว่านำข้อมูลเหล่านี้ที่เป็นประโยชน์มาให้กับผู้ที่สนใจ ซึ่งอาจจะเป็นผู้ประกอบการเองด้วยนะครับ หรือคนที่ติดตามก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก
ใช่ครับผม
อาจารย์รองศาสตราจารย์ดรสุชาติท่านมองว่าน่าจะมี index อะไรสักตัวหนึ่งซึ่งสำหรับประเทศไทยยังไม่เคยมีการทำนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็
ครับผม
ในส่วนของงานวิจัยของอาจารย์นั้นได้มีการเก็บผลมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ครั้งนี้ที่เราเจอกันจึงเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ
ครับ
อาจจะเรียนปรึกษาอาจารย์อย่างนี้นิดนึงครับว่าสำหรับคนที่เพิ่งเคยเปิดมาดูแต่คนที่ติดตามดูแล้วเนี่ยครับสามารถย้อนดูใน YouTube ได้ จะเห็นว่าในส่วนของ อี เอส ไอ Index เนี่ยได้รับความสนใจมากนะครับ แต่ละวิวเนี่ยหรือว่าแต่ละคลิปของสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเกินพันขึ้นไปบางคลิปเนี่ยถึง
ครับ
สองพัน แสดงว่าอาจารย์ครับต้องแสดงความยินดีว่า
ครับขอบพระคุณมากครับ
มีคนสนใจตัวดัชนีนี้นะครับ
ครับ
สำหรับครั้งล่าสุดอาจารย์เก็บผลเมื่อไหร่ครับ
เอ่อเก็บผลไปเมื่อเดือนกันยายนครับของปีสองห้าหกห้านะครับครับผม
ครับ ก่อนนั้นล่ะครับอาจารย์สามครั้งที่ผ่านมา
ก่อน สามครั้งเราเริ่มเก็บจริงครั้งแรกตั้งแต่ปลายปีนะครับเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับเก็บเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับแล้วก็เก็บเดือนมิถุนายนสองห้าหกห้า
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
อาจจะเรียกได้ว่าเก็บรายไตรมาสเลยก็จะมีไตรมาสสุดท้ายของปีหกสี่แล้วก็ตอนกุมภาพันธ์ก็ถือว่าเป็นไตรมาสแรกนะครับแล้วก็มิถุนายนเป็นไตรมาสสองแสดงว่าครั้งล่าสุดก็จะเป็นไตรมาสที่สี่
ใช่ครับผม ครับ ครับ ครับ
ผลเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์สมมุติถ้าเรามองแบบภาพรวมทั้งแบบเฉพาะครั้งนี้แล้วก็
ครับ ครับ
ความต่อเนื่องจาก สาม ครั้งที่ผ่านมา
ครับก็ ภาพรวมของตัวดัชนีก่อนนะครับการการเก็บข้อมูลนะครับครั้งละกลุ่มตัวอย่างครั้งละพันกว่านะครับเก็บ มาทั้งหมดสาม สี่ครั้งนะครับเอ่อเนื่องจากเป็นดัชนีใหม่นะครับเป็นดัชนีที่พัฒนาขึ้นนะครับเอ่อ
ครับ
เอ่อความเสถียรของตัว ดัชนีนะครับเอ่อเอ่อพบว่าเอ่อค่อนข้างที่จะมีตัวของ robustness หรือความแกร่งนะครับเนื่องจากเอ่อตัวของดัชนีเนี่ยก็อยู่ในระดับที่สามารถที่จะใช้ในการคาดการณ์หรือว่าใช้ในการอธิบายปรากฏการณ์นะครับทางด้านเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยได้นะครับโดยที่ดัชนีในครั้งล่าสุดนะครับที่ทำการเก็บไปในช่วงเดือนกันยายนสองห้าหกห้านะครับก็พบว่าดัชนีจิตวิญญาณความผู้ประกอบการของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
มีค่านะครับอยู่ในระดับประมาณ สี่สิบ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์อย่างตอนนี้ผมเข้าใจว่าท่านผู้ชมน่าจะเห็นตัวภาพซึ่งทางทีมงานน่าจะขึ้น
ครับผม ครับ
อินเสิร์ต ด้วย
ครับ
เอ่อ ซ้ายสุดใช่ไหมครับอาจารย์นี่ก็คือปลายปีที่แล้วไตรมาสสุดท้าย
ครับผม ใช่ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
จะเห็นว่ามีอยู่ สี่สิบจุดหนึ่งแปด
ใช่ครับ
อาจจะเรียกว่าเยอะหรือเรียกว่าไม่เยอะก็แล้วแต่สมมติถือว่าเป็นการตั้งต้นเพราะตอนนั้นอาจารย์เริ่มคิดตัวดัชนีนี้ขึ้นมาแล้วเริ่มเก็บผลครั้งแรกเรายังไม่ทราบหรอกว่า
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับผม
สี่สิบจุดหนึ่งแปด เนี่ย
อืม
โดยเฉพาะสถานการณ์เมื่อสักปลายปีที่แล้วในเรื่องโควิดเอ่ยเรื่อง
ครับ
เศรษฐกิจเรื่องการค้าการท่องเที่ยวก็ยังไม่กลับมาแต่ถือว่าเป็นตัวตั้งต้น
ใช่ครับ ครับ
อีกไตรมาสหนึ่งต่อมาสมมติท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับขยับจากซ้ายสุดก็จะเป็น สามสิบห้าจุดสี่แปด
ใช่ครับ
อันนี้ตกลงใช่ไหมครับอาจารย์คือคือลดลงในช่วงของไตรมาสแรก
ใช่ครับ ครับ
ตอนนั้นเราเคยคุยกันแล้วใน อี พี เดิมก็อาจจะพบพบว่า ปลายปีตอนนั้นจริงๆมีความหวังเนาะเพราะว่า
ใช่ครับใช่
เราคิดว่าอะไรจะดีขึ้นแต่ปรากฏว่าต้นปีมามันไม่ดีขึ้นเช่นโควิดที่คิดว่าจะดีประเทศว่าจะเปิดจะมีกิจกรรมตอนนั้นมีโอมิครอนเข้ามา
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยทำให้ลดลงจาก สี่สิบ มาที่ สามสิบ สามสิบห้า
ใช่ครับ
สองครั้งหลังนี้ครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ลองวิเคราะห์หน่อยถ้าเราดูไตรมาสสองกับครั้งล่าสุดอาจจะมองแบบ
ครับ ครับ
สี่สิบห้าจุดหนึ่ง แล้วก็อีกสามเดือนถัดมาเป็น สี่สิบห้าจุดหก
ครับ
อันนี้มีผลหรือว่าในทางวิชาการที่เราเรียกว่ามัน มี significant ไหมครับอาจารย์หรือว่าจริงๆถือว่าตลาดหรือว่าความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการหรือคนที่จดจดจ้องจ้อง
ครับ ครับ
จะประกอบกิจการตอนนี้
อืม
อธิบายจากตัวเลขที่เกิดขึ้นยังไงได้บ้างครับ
ครับก็หากจะจำกันได้นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ เอ่อตัวของโอไมครอนนะครับแล้วก็เรื่องของสถานการณ์เอ่อสถานการณ์เรื่องของการสู้รบกันนะครับของใช่ครับครับผมนะครับผู้บริโภคก็เอ่อประชาชนเนี่ยก็เริ่มมีความตื่นตระหนกนะครับตื่นตระหนกในตัวของเหตุการณ์สงครามนะครับในในรัสเซียยูเครนนะครับใช่
อืม เริ่มเกิดแล้วตอนนั้นอืมครับ ครับ ผลกระทบจะมาถึงเราไหมผู้ประกอบการจะลงทุนก็ไม่ค่อยกล้าลงทุนเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆแล้วก็คือเอ่อจริงๆแล้วตัวของ เอ่อการรับรู้นะครับจริงๆแล้วสถานการณ์ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงเลยแต่นะครับความการรับรู้ว่าการตื่นตระหนกนะครับมันก็เลยส่งผลให้มีการชะลอนะครับในการที่จะกำหนดดูท่าทีนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของสถานการณ์การสู้รบเรื่องของตัวโอไมครอนนะครับแต่ว่าในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยถ้าจะจำกันได้เนี่ยเป็นช่วงของการที่สถานการณ์ในโอไมครอนนะครับคลี่คลายนะครับและเท่าที่จะจำไม่ได้เลยก็คือการการการเปิดนะครับภาครัฐใช่
ครับ ครับ อืม ภาครัฐมีการ ลดตัวมาตรการต่างๆ
ครับ
ซึ่งห้ามทำจะเห็นว่าเราเริ่มมีกิจกรรมทั้ง
อืม
<coughs> การเปิดประเทศด้วย อันนี้สำคัญมากนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เราเองก็สามารถจัดสัมมนาได้
ครับ ครับ
เรื่องการเว้นระยะห่าง หรือแม้แต่มหาวิทยาลัย อันนี้สำคัญมากนะโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่
อืมใช่ครับ
มิถุนายนเนี่ยถือว่าเปิดเทอมขึ้นมา ก็คือทุกคนพยายามที่จะเข้ามาใช้ชีวิตหรือประกอบกิจการได้อย่างปกติมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นกระโดดเลยใช่ไหมครับอาจารย์ตอนนี้อืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยจะพบว่าจริงจริงแล้วถ้าเกิดเรามองในเรื่องของสถาบันการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมนะครับหรือว่าแม้แต่อนุบาลยันมหาวิทยาลัยเนี่ยเปิด
ครับ
full scale นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
นะครับก็คือไม่ได้จดจดจ้องจ้องหรือว่า ไม่เป็นลักษณะของการออนไลน์ไฮบริด
ไฮบริดหรือว่าอืมอืม
นะครับก็เป็นลักษณะของการการเปิดการเรียนการสอนอย่างอย่างอย่างเต็มที่นะครับซึ่งไอ้ตัวนี้มันก็ก่อให้เกิดเรื่องของการการเคลื่อนไหวของตัวของ
ครับ ครับ
เยาวชนเลยนะครับการที่ นิสิตนักเรียนนักศึกษาออกมานะครับต้องไปเรียนนะครับมันก็ส่งผลต่อการ
ครับ
ต่อตัวเศรษฐกิจนะครับการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การค้าการขายนะครับเรื่องของการการ
อืม คือข้างในนั้นมีกิจกรรมทางการตลาดมีการลงทุนร้านค้าที่ปิดไปก็กลับมาเปิดกิจการได้
ใช่ ใช่ครับ อืม
จริงๆถือว่าเป็นช่วงที่สดใสขึ้นมาเลยล่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ สี่สิบห้า ทั้งสองไตรมาสเนี่ยต่อกัน
ครับ
ก็มากกว่าตอนที่เราเก็บครั้งแรกด้วย
ใช่ครับ
ทราบว่าในไส้ในของตัวดัชนีเนี่ยอาจารย์ก็มีรายละเอียดด้วยใช่ไหมครับว่าความเชื่อมั่นซึ่งอาจารย์เอามาเป็นตัวพารามิเตอร์ในการวัด
ใช่ครับ ครับ
สามารถบอกอะไรได้บ้าง ครั้งล่าสุดเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับอันนี้ผลครั้งล่าสุดนะครับจริงๆหากยังจำกันได้เนี่ยตัวของดัชนีจิตวิญญาณผู้ประกอบเนี่ยประกอบด้วยตัวหก
ครับ
หกมิติ
ครับ
นะครับห้า ห้ามิติที่ support กับหนึ่งมิติที่เป็นมิติที่ส่งผลทางลบนะครับเอ่อหากสังเกตในกราฟนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวสามมิติแรกนะครับเป็นเรื่องของดัชนีที่
อืม
หากพูดเรื่องของความตั้งใจนะครับคนไทยเนี่ยอยากที่จะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเกินครึ่งผมใช้คำว่าเกินครึ่ง
อันนี้เราทุกสเกลนะครับ
นะครับ
ไม่ใช่หมายความว่าจะต้องเป็นสตาร์ทอัพจะเป็นยูนิคอร์นอย่างนี้คือหมายความว่าทุกคนที่
ใช่ครับ อืม ครับ
ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะมาประกอบกิจการของตัวเองทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งกลางก็แล้วแต่ก็ถือว่าคนไทยเนี่ยมีความตื่นตัว
อืม ใช่ครับ อือฮึ
แล้วก็มีความสนใจอาจจะอยู่ที่ว่าสภาวะแวดล้อมสถานะตอนนั้นเป็นอย่างไร
ใช่ครับ ครับ
แต่ถามว่า
อืม
ในมุมของอาจารย์อาจารย์มองว่าคนไทยมีความตื่นตัวในเรื่องพวกนี้ดีอ่าครับ
ใช่ครับ มีความตั้งใจนะครับแล้วก็เอ่อมีการมองเห็นโอกาสด้วย
อืม อืม
นะครับมีการมองเห็นโอกาสนะครับเอ่อหากกล่าวง่ายๆคือหกในสิบคนเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถจะเป็นผู้ประกอบการได้
ครับ หกในสิบคน อ่า คิดว่าตัวเองมีความมั่นใจที่จะ
ครับ มีมี
เป็นผู้ประกอบการละแบบใดแบบหนึ่งอ่าอาจารย์มองว่าอันนี้คือเชิงบวกเลยคือ
มีความ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเชิงบวกครับ
เดินมาสิบคนมีถึงหกคนทีเดียวสำหรับคนไทยหรือว่าคนที่เราเก็บข้อมูลมาอ่า
ครับ ใช่ครับ ซึ่งเอ่อตัวเอ่อดัชนีสามตัวแรกนะครับที่เป็นดัชนีจะพบว่าจริงแล้วก็มีทักษะ
ครับ
นะครับมีทักษะแล้วก็มองเห็นโอกาสแล้วก็มีความตั้งใจ
ครับ
นะครับซึ่งเอ่อสามสามส่วนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแหละนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญในการเป็นพื้นฐานในการที่จะเอ่อเริ่มต้นการประกอบธุรกิจ
ครับซึ่งตรงนี้เราเคยคุยกันว่าคนที่จะเป็นผู้ประกอบการใน
นะครับ
อี พี แรกถ้าจำไม่ผิดอาจารย์มองว่าสามข้อนี้สำคัญมากนะครับคือหนึ่งอยู่ๆถ้าเราจะกระโดดขึ้นมาเป็นผู้ประกอบการหนึ่งเราต้องมีความตั้งใจ
ครับ ครับ ใช่ครับ
อันดับแรกเราถึงจะบอกว่ายังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนก็แล้วแต่ถ้ามีความตั้งใจปุ๊บเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมีความรู้ความสามารถด้วย
อืม ครับ ครับ
เอ่ออย่างน้อยต้องบนเอ่อสิ่งที่คุณคิดว่าคุณสามารถที่จะค้าขายได้แล้วก็ที่สำคัญอาจารย์ก็มองว่าในเรื่องของโอกาสก็เป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะการมองเห็นโอกาสอ่าถึงแม้ว่าอาจจะบอกว่าในภาวะวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ยังมีโอกาสสามข้อนี้ถือว่าเป็นหัวใจ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อาจารย์ก็เลยมองว่าเป็นสามข้อแรกซึ่งณตอนนี้ก็ยังถือว่ายังดีอยู่ใช่ไหมครับตัวเลขที่ที่บอก
ใช่ครับตัวเลขยังดีอยู่นะครับแล้วก็ตัวเลขเนี่ยเอ่อจริงๆในเรื่องของสังคมความเป็นผู้ประกอบการของประเทศไทยนะครับก็ก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นเป็นเอ่อมีมีมีค่าตัวของเอ่อดัชนีย่อยเนี่ยที่ที่ที่มากมากกว่าบางประเทศนะครับในประเทศที่เป็นประเทศเอ่อ
ครับ คือบางประเทศแสดงว่าอาจารย์จะบอกว่าคนไม่ได้กล้าหรือว่ามองเห็นโอกาสอย่างตัวเลขที่กำลังโชว์อยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับใช่ครับ แล้วดูในตัว Data ของตัว Global Entrepreneurship Monitor อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ อ่าเป็นยังไง
นะครับเป็นประเทศที่เอ่อ มีความตั้งใจในผู้ประกอบการน้อยนะครับมีลักษณะใช่ครับมีความตั้งใจน้อยนะครับ
เอาเหรออ่า เอาทั้งๆที่ความจริงเราอาจจะเห็นว่าขนาดเศรษฐกิจเขาใหญ่แต่ว่าตัวคนของเขาเองเขาอาจจะอยากไปเป็นลูกจ้างบริษัทมากกว่าที่จะเป็นผู้ประกอบการเองอืมครับ
อืม ครับ ใช่ ใช่ครับก็คือในส่วนนั้นนะครับในขณะที่เอ่อสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ ที่ยังยังเป็นอุปสรรคที่ผมคิดว่าสามารถแก้ไขได้ก็คือเรื่องของความรู้สึกของประชาชนไทยที่มองว่าเอ่อการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยมันมันยากมันซับซ้อนในแง่ไม่จะเป็นแง่ของการเชิงกฎหมายนะครับเชิงเอกสารนะครับเรื่องของความรู้ทางด้านบัญชีเรื่องของความรู้ของการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนทะเบียนบริษัทนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการเอ่อเอ่อทำเรื่องของภาษีให้อย่างถูกต้อง
ครับ อื ม ครับ
นะครับแบบเนี้ย
จะมองว่า ถึงจะมีข้อจำกัดอย่างที่อาจารย์พูดมาแต่ว่าการค้าขายมันอยู่ในสายเลือดคนไทยไหมครับเหมือนอย่างที่เราเห็นว่าเวลา
อืม ใช่ครับ
มีวิกฤตหรือว่าบางคนหลังชนกำแพงแล้วคนไทยก็พร้อมที่จะ
อืม
ไปเปิดท้ายขายของขายก๋วยเตี๋ยวหรือว่าลองทำสถานประกอบการขนาดเล็ก
ครับ อืม
เออตรงนี้อาจารย์ก็เลยมองว่าจริงๆคนไทยมีเหมือนเหมือนอยู่ในจิตใต้สำนึกว่า
ครับผม
สามารถที่จะทำค้าขายได้นี่เป็นข้อดีนี่เป็นข้อดี
ใช่ครับเป็นข้อดีนะครับ
ผมเห็นมีที่ต่ำๆนี่อะไรครับอาจารย์ครับ
เอ่อเรื่องของ ตัวที่ต่ำที่สุดนะครับก็คือเรื่องของความรู้สึกของเรื่องของความง่ายในการเริ่มต้นธุรกิจ
อืม อ๋อ ก็คือสิ่งที่อาจารย์เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่อืม
ใช่ครับความง่ายนะครับอาจจะมองว่าจริงๆแล้วถ้าค้าขายในลักษณะของการเป็นการค้าขายแบบเป็นเชิงสันทนาการซื้อมาขายไปขายใน Facebook
อันเนี้ยได้แต่ถ้าจะต้องเป็นทางการต้องไปจดทะเบียนต้อง
นะครับโอเค ใช่ครับ อืม
เอ่อ ไปขอจดจัดตั้ง อันนี้คนไทยอาจจะมีความรู้สึกว่ามันยุ่งยาก ก็ไม่ง่าย ใช้คำว่าไม่ง่ายอืม
ใช่ครับใช่ครับก็ยังเป็นเป็นสิ่งที่คนไทยยังอาจจะยังยังมองว่าเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ถนัด
ไม่สะดวกอ่า
ในการทำให้มัน
โอเค โอเคไม่เป็น
นะครับในการเริ่มธุรกิจในลักษณะของการทำตัวของเอกสารอะไรเหล่านั้น
ครับ ครับ
นะครับ
เห็นว่ามีแท่งหนึ่งด้านขวาสุด อันนี้ก็สูงอยู่เหมือนกัน เป็นความกลัวในเรื่องของการล้มเหลว
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือดัชนีตัวที่อาจารย์บอกว่ามีตัวหนึ่งที่เป็นเชิงลบใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ เออจริงความกลัวความกลัวที่จะล้มเหลวนะครับจริงๆเขาก็อยู่ในระดับสักประมาณเกือบหกสิบแปด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เอานะ พูดกันตรงๆก็คือทุกคนถ้าจะเริ่มต้นก็กลัวเจ๊งว่าอย่างนั้น
นะครับ
อ่ากลัวที่จะผิดพลาดเงิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อ สำรองหรือเงินสะสม ซึ่งเก็บไว้ถ้าเอามาลงทุนถ้าหมดไปแล้วก็หมดไปก็เป็นความกลัว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ จริง
ซึ่งทุกคนก็จะต้องมีอยู่
ใช่ครับเออจริงๆตัวความกลัวเนี่ยนะครับมันก็อย่างที่เคยเรียนไปก็คือความกลัวในเรื่องของ financial เรื่องการเงินเนี่ย
ครับครับ
หรือว่าในในเรื่องของสังคมไทยที่เป็นสังคมที่ค่อนข้างจะใช้คำว่า contextualism ก็คือ
ครับ
กลัวเสียหน้าด้วยแหละ
อ๋ออ่า
นะครับอย่างเช่นทำแล้วกลัวเสียเงินส่วนหนึ่งนะครับแต่กลัวที่จะล้มเหลวในลักษณะของการกลัวเสียหน้านะครับบางทีอาจจะทำงานอยู่ในระบบนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต
ครับ ออกมาทำเองไปไม่รอดอืม
นะครับเอามาทำเองไม่รอด
ซึ่งอันนี้เราเคยคุยกันในประมาณ
นะครับ
อี พี หนึ่ง อี พี สองนะครับ
ใช่ครับ
ว่า
อืม
ผู้ประกอบการไทยที่มีแท่งนี้ค่อนข้างเยอะอาจจะต้องพยายามทะลุปัญหานี้ไปให้ได้ เพราะว่า
อืม
คนไทยยังมีเรื่องหน้าตาอยู่ค่อนข้างเยอะ ในขณะที่ผู้ประกอบการต่างประเทศเนี่ยถือว่าได้ลองผิดลองถูก
ใช่ครับ
ล้มแล้วต้องรีบลุก คือไม่มีใครคือถ้า
ครับ
success ไปเลยนะก็โอเคโชคดี แต่ว่า
ครับ
ถ้าถามบอกว่าสำหรับคนไทยอาจจะมีเรื่องนี้เยอะหน่อย อ่านะครับ
ใช่ครับ โอเคครับก็อือฮึ
ถ้าย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้อีกทีหนึ่งครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับว่าเอ่อเพราะฉะนั้นในสองไตรมาสสุดท้ายที่เราคุยกันมาแล้วมีไส้ในเป็นหกแท่งอย่างที่ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชาติได้ดีไซน์การทดลองไว้จะเห็นว่าสองไตรมาสก็คือหกเดือนเนี่ยค่อนข้างนิ่ง
ครับ
แล้วก็คงตัวโดยเฉพาะอาจจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์กว่าๆที่มันบวกลบเนี่ย
อืม
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนี่ย
ครับครับ
อาจจะไม่ significant แต่ว่าเรากำลังพยายามอธิบายอยู่นะครับว่าท่านผู้ชมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งๆที่ความจริงเอ่อถ้าเทียบกับไตรมาสหนึ่งก็คือสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแต่พวกเราต้องไม่ลืมนะครับว่าในช่วงหกเดือนโดยเฉพาะสามเดือนหลังที่ผ่านมาเนี่ยมันมีตัวแปรอื่นเยอะมากเลย
อืม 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 อืม
มันก็เลยทำให้สถานการณ์ที่ถึงแม้ว่าเริ่มมีนักท่องเที่ยวแล้วประเทศต่างๆเปิดแล้วแต่มันก็มีเรื่องเงินเฟ้อใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
ค่าน้ำมันค่าพลังงานก็ขึ้น
ครับ
ไหนจะมีล่าสุดก็จะมีเรื่องของค่าเงินบาทหรือว่าค่าเงินสกุลต่างชาติซึ่งเราอาจจะต้องกระทบอ่ะจะบอกว่าไม่กระทบก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสามารถอธิบายได้ไหมครับว่ามันเลยทำให้ในช่วงสามเดือนนี้กับสามเดือนก่อนคนก็เลย อยู่ในช่วงยั้งๆอยู่ จะลงทุนไปกว่านี้ก็ไม่ได้ลงทุน
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ถึงกับนิ่งจนเกินไป ไม่มีการเคลื่อนไหวหรือว่าขยับเขยื้อนอะไร
ครับจริงๆแล้วก็คือถ้าดูเนี่ยในช่วงของช่วงของเดือนมิถุนายนเดือนกันยานะครับก็ยังยังเป็นช่วงที่ยังยังไม่ได้เข้าสู่หน้าของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะครับถ้าสังเกตนะครับก็ยังเป็นช่วงของการที่
อืม ครับ
ปรับตัวนะครับบางทีก็ปรับตัวจากการที่
ครับ
การเปิด ลักษณะของการการใช้ชีวิตใช่ใช่
นักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแล้ ว แล้วก็รีสอร์ทสถานประกอบการก่อนหน้านี้ปิดอยู่ก็เริ่มเปิด
ครับ ครับ
อันนี้เราคงคงจำได้ในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เอ่อในส่วนของการการท่องเที่ยวก็คือเริ่มเริ่มมีการเปิดนะครับเริ่มมีการเอ่อเริ่มมีการเอ่อ
ครับ
สังสรรค์มีการท่องเที่ยวจะเป็นลักษณะการท่องเที่ยวในลักษณะใกล้ๆนะครับยังไม่ได้เป็น project plan ใหญ่ใช่ใช่นะครับ
อ่าแม้แต่คนไทย เองก็เที่ยวกันด้วยเหมือนกัน ทราบว่าอาจารย์มีการแบ่งในทั้งในเรื่องของระดับที่เป็น
ครับ
ภูมิภาคอายุ แล้วก็ในส่วนของการศึกษาด้วย
ใช่ครับ ครับ
รอบหลังสุดเนี่ยเราเห็นอะไรบ้างครับ
เอ่อรอบหลังสุดนะครับจริงแล้วในตัวของเอ่อ สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นเรื่องของการตัวของเอ่อแบ่งตามช่วงอายุ
ครับ
นะครับเนี่ยน่าสนใจนะครับก็คือกลุ่มกลุ่มของเอ่อผมใช้คำว่ากลุ่มของเยาวชน
อืม
นะครับเยาวชนเนี่ยกลุ่มเยาวชนนะครับเอ่อ ช่วงอายุสักประมาณสิบแปดนะครับเอ่อช่วงอายุสิบแปดถึงถึง
ครับ ประมาณ สามสิบไม่เกินใช่ไหม
สามสิบนะครับใช่ครับ
อันนี้ยังถือว่าเป็นพวกเอ
Youth on term อืม่
อ ผู้ประกอบการ รายใหม่ๆ อ่า บางคนอาจจะเพิ่งเริ่มประกอบการหรือว่าเริ่มที่จะมาลองทำธุรกิจ
ครับ
อ่า อาจารย์เห็นอะไรครับตรงนี้
เอ่อก็มีการเพิ่มสูงมากเลยของตัวดัชนีจิตวิญญาณของผู้ประกอบการ
แสดงว่าเขามีความมั่นใจ มีความอยากที่จะกระ
ใช่ครับ
อ่า กระโดดออกมาเป็นผู้ประกอบการค่อนข้างเยอะ ในช่วงรอบ
ใช่
สาม เดือนที่ผ่านมาอืม
ใช่ครับในช่วงรอบสามเดือนที่ผ่านมานะครับเอ่อในส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการที่กลุ่มเยาวชนนะครับเป็นกลุ่มที่เอ่อ
ครับ
active ในเรื่องของการที่ในส่วนหนึ่งคือการการพบปะ นะครับการได้มาใช้ชีวิตในลักษณะของการใช้ชีวิตในแม้กระทั่งมหาวิทยาลัย
อืม แน่นอนล่ะ
นะครับใช่ครับ
แล้วก็อาจจะมองเห็นโอกาสด้วยมีความรู้ความสามารถ
ครับ
แล้วก็มองเรื่องของวิกฤตเป็นเรื่องของความท้าทาย อันนี้ก็น่าสนใจแต่ถ้าเทียบกันล่ะครับ
ใช่ครับ
อาจจะถ้าอาจารย์ใช้คำว่ากลุ่ม สิบแปดถึงสามสิบ
อือฮึ
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งให้ผล
ครับ
แตกต่างกันยังไงครับอาจารย์หรือว่า
กลุ่มช่วงอายุเอ่อถัดไปนะครับช่วงอายุสามสิบถึงสี่สิบ
อาจจะเยอะหน่อย ผ่านชีวิตมาเคยประกอบธุรกิจมาก่อนหน้านี้แล้วเจ็บตัวอยู่อ่าอ่า
ครับ ครับ อือฮึ ครับ ครับก็มีการเพิ่มสูงขึ้นของตัวเหมือนกันนะครับจริงกล่าวได้เลยว่าเอ่อกลุ่มเอ่อ
อ่าเพิ่มเหมือนกันครับอืม
เจเนอเรชันหลักที่ของประเทศไทยที่เป็นกลุ่มที่ขับเคลื่อนประเทศนะครับช่วงอายุสิบแปดถึงสี่สิบเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับมีการเพิ่มสูงขึ้นของตัวของดัชนีจิตวิญญาณผู้ประกอบการนะครับทั้งสองกลุ่มโดยที่กลุ่มกลุ่มเยาวชนเนี่ยมีการเพิ่มเพิ่มขึ้น
อ๋อ เยอะหน่อยอืมเยอะกว่าอีกกลุ่มหนึ่ง
ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับในขณะที่กลุ่ม
ครับ
วัย กลางคนนะครับในนี้มีการเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณราว
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับครับผม
อ่ะเอาเป็นว่ายังไงตัวดัชนีก็เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าอาจารย์ให้ความเห็นกับผู้ประกอบการรุ่นใหม่
ใช่ครับ ครับ
มีเรื่องของภูมิภาคครับอาจารย์ผมเห็นในส่วนของดัชนีที่อาจารย์กรุณาแยกมา
อืม
มีภาคกลางกับภาคตะวันออก
ใช่ครับ
ซึ่งดูเหมือนพอเวลาเราแยกเป็นรายภาคแล้วสองภาคนี้จะมีตัวดัชนีหรือความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นในรอบสามเดือน อาจารย์เห็นว่าเพราะเหตุผลหรือว่ามีอะไรสนับสนุนครับ
ครับในส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับการท่องเที่ยวเนี่ยในช่วงนี้พอเริ่มมีการปลดล็อกผ่อนคลายนะครับเริ่มมีการท่องเที่ยวในในลักษณะการท่องเที่ยวใกล้ๆนะครับอาจจะในคนกรุงเทพนะครับอาจจะใช้การท่องเที่ยวอาจจะยังไม่ได้คิดถึงลองโปรเจกต์เนาะ
อืม อ๋อก็คือภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกกันที่เราทราบกันดีว่าในช่วงรอบสามเดือนที่ผ่านมา
ครับผมใช่ ใช่ครับ
อันนี้จริงนะครับ เพราะว่าหลายคนที่ไม่เคยไปเที่ยวเลย
ครับ
ก่อนหน้านี้เก็บตัวก็เริ่มที่จะกล้าที่จะออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน
อืม
ไปจับจ่ายใช้สอยไปท่องเที่ยว
อืม ครับ
ซึ่งแน่นอนภาคตะวันออกจึงเป็นส่วนหนึ่งซึ่งก็มีสถานประกอบการไปท่องเที่ยวได้ อย่างใกล้เคียงอาจารย์ก็เลยมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่ไปหนุนผู้ประกอบการในท้องที่ใช่ไหมครับอืม
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการกลับเข้าสู่ในภาคอุตสาหกรรมนะครับเรื่องของแม้กระทั่งนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
อี อี ซี นะครับเริ่มมีการเอ่อเริ่มมีการกลับเข้าทำงานในกลุ่มของ
ก่อนหน้านี้อาจจะมี lay off บ้าง
ใช่
อาจจะมีพักงานไว้บ้าง
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้ออเดอร์เริ่มมา
อืม
ออเดอร์เริ่มมาก็
ใช่ครับใช่
มีการ recruit คนกลับเข้ามารายการผลิตเริ่มเดิน
อืม
พอเวลาคนงานไปอยู่
ครับ ครับ
ตามจุดต่างๆ ก็จะมีเรื่องของกิจกรรม
อืม
แล้วก็การจับจ่ายร้านค้าเล็กๆ ก็เริ่มเปิดขึ้น
อืม
อ่ะก็มองว่าเป็นสิ่งที่มันขับเคลื่อนธุรกิจไปได้
ใช่ครับก็ผมมองว่าในส่วนนี้เนี่ยก็เริ่มเป็นลักษณะขาขึ้นแล้วนะครับขาขึ้นนะครับในตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนกันยานะครับเอ่อซึ่งคาดการไว้ว่าจริงๆแล้วคาดการไว้ในช่วงปลายปีนะครับถ้าทุกอย่างก็ยังเป็นการขับเคลื่อนในลักษณะนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะน่าจะมองเห็นนะครับอะไรที่เป็นลักษณะทางการการเพิ่มขึ้นในในตัวของดัชนีจิตวิญญาณความเป็นผู้ประกอบการนะครับ
ครับ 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 ครับก็จะเห็นว่าถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของข้อจำกัดอะไรมากมายก็แล้วแต่ หรือแม้แต่ในเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็ในเรื่องของปัญหา
อืม
ซึ่งหลายคนอาจจะยังรอติดตามอยู่ แต่เราก็จะเห็นนะครับว่าดัชนีตัว อี เอส ไอ Index ซึ่งเป็นจิตวิญญาณของผู้ประกอบการในรอบไตรมาสนี้ ซึ่งเป็นไตรมาสสาม
ครับ อือฮึ
ก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ซึ่งรับได้แล้วก็สูงต่อเนื่องนะครับมาจากสัปดาห์ไตรมาสที่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
และอาจารย์ก็ได้มองไว้ด้วยนะครับว่าไตรมาสที่สุดท้ายของปีก็คือไตรมาสสี่เนี่ยก็คือช่วงปลายปีน่าจะมีทิศทางที่สดใสเดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันเพราะว่าอาจารย์มองว่าปลายปีนี้อาจจะมีทั้งเรื่องของการเปิดประเทศนักท่องเที่ยวจากยุโรปจากอะไรก็แล้วแต่อาจจะหนีหนาวเข้ามา
อืม อืม ครับใช่ครับ อืม ครับ
ตอนซึ่งตอนนี้ถ้าเราสอดคล้องกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวบ้างแล้ว
อืม
ถึงแม้ว่าประเทศใหญ่ๆอย่างประเทศจีนยังไม่ได้เปิดแต่ว่าทางกลุ่มประเทศยุโรปหลายประเทศก็เริ่มเปิดก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดี
ใช่ครับ
ครับและทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในส่วนของไตรมาสที่สามนะครับเป็นการรายงานผลดัชนี อี เอส ไอ ดัชนี จิตวิญญาณผู้ประกอบการนะครับ ครั้งที่ สี่ แล้ว ซึ่งดำเนินการโดยคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจและการบริหารกิจการนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรสุชาติไตรภพสกุลนะครับ อาจารย์ครับรอบหน้าจะขอรบกวนอาจารย์อีกนะครับ ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ได้ครับขอบพระคุณครับอาจารย์สุศักดิ์ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมนะครับ ติดตาม Let's Talk Podcast by บี ยู โดยเฉพาะตัวดัชนี เอส อี เอส ไอ นะครับ ของรองศาสตราจารย์ดรสุชาติในครั้งหน้า ไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สัญญาณจะเป็นยังไง อย่าลืมนะครับ ติดตามใน อี พี ถัดไปครับ ขอบคุณครับ